สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันจันทร์วันที่ 13 มกราคม 2025 วันนี้ก็พระศาสนจักรได้ให้เราคิดถึงนักบุญฮิลารีพระสังฆราชและนักปราชญ์พระศาสนจักรท่านนักบุญฮิลารีนั้นเกิดที่เมืองปัวเตียประเทศฝรั่งเศสต้นศตวรรษที่ 4 ท่านได้รับเลือกเป็นพระสังฆราชของเมืองนี้และหลังจากท่านได้ทำการต่อต้านพวกอาเรียนอย่างแข็งขันจึงถูกจักรพรรดิคอนสแตนตินสั่งเนรเทศท่านได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับปรีชาญาณและคำสอนหลายเล่มเพื่ออธิบายพระคัมภีร์และเพื่อเสริมสร้างความเชื่อคาทอลิกให้มั่นคงท่านถึงแก่มรณภาพในปีค.ศ. 367 นะครับอันนี้เราก็มาดูชีวิตของท่านเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับก็จะเป็นบทอ่านจากคำสอนเรื่องพระเอกภาพโดยท่านนักบุญฮิลารีท่านเขียนไว้ว่ายังไงบ้างนะครับท่านก็บอกว่าข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพข้าพเจ้าตระหนักถึงภาระหน้าที่อันหนักล้นเหลือของข้าพเจ้าต่อพระองค์ภาระหน้าที่ของข้าพเจ้าก็คือข้าพเจ้าควรใช้ทุกคำพูดและใช้ความคิดทั้งหมดเกี่ยวกับพระองค์พระองค์ได้ประทานพระพรข้าพเจ้าเป็นนักพูด ข้าพเจ้าจะไม่สามารถได้รับรางวัลที่ใหญ่กว่าการรับใช้พระองค์ด้วยการเทศนาและแสดงให้คนที่ไม่รู้จักพระองค์หรือคนที่หลงผิดความเชื่อได้รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นพระบิดาเจ้า และพระบิดาของพระบุตรแต่องค์เดียวผู้ทรงเป็นเจ้าตัวนี้เป็นเพียงการแสดงน้ำใจของข้าพเจ้าออกมาเท่านั้นแต่ข้าพเจ้าต้องการภาวนาวิงวอนขอความช่วยเหลือ และพระเมตตาของพระองค์เพื่อว่าพระองค์จะทรงบันดาลให้ลมพัดใบเรือที่ข้าพเจ้ากางออกรับลม ใบเรือนี้คือความเชื่อและการยืนยันความเชื่อซึ่งอาศัยลมหายใจจากพระจิต ของพระองค์ผลักดันให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เที่ยวเทศนาประกาศถึงพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าได้เริ่มต้นเทศนาไว้แล้วเพราะว่าพระองค์ตรัสไว้ว่าจงขอและท่านจะรับ จงแสวงหาและท่านจะพบจงเคาะและเขาจะเปิดประตู รับท่านพระองค์ จะซื่อสัตย์ต่อคำสัญญานี้แน่นอนในยามขัดสนข้าพเจ้าทั้งหลายขอวิงวอนขอสิ่งที่ขาดแคลนและข้าพเจ้าจะมุ่งมั่นอย่างร้อนรนที่จะศึกษาคำพูดของบรรดาประกาศกและบรรดาพระสาวกของพระองค์ ข้าพเจ้าจะเคาะประตูทุกบานที่เปิดที่ปิดกั้นห้องเก็บความรู้แต่ว่าความเป็นธุระของพระองค์ที่จะประทาน ทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลายวอนขอและเป็นพระองค์เองที่ข้าพเจ้าทั้งหลายแสวงหาพระองค์ ทรงเป็นผู้เปิดประตูต้อนรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลายจะพูดเป็นถึงสิ่งที่พวกเขาได้ประกาศไว้แล้วถึงธรรมล้ำลึกของการไขแสดงคือพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านิรันดรพระบุตรองค์เดียวของพระเป็นเจ้าพระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวกันมิได้ทรงบังเกิดจากกันและกันและพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นหนึ่งเดียวเช่นกันและทรงบังเกิดจากพระองค์แต่นิรันดร เราต้องไม่ประกาศให้ผิดจากความจริงในเรื่องจำนวนของพระเจ้าเราจะต้องไม่ปฏิเสธว่าพระบุตรทรงบังเกิดจากพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวหรือจะยืนยันว่าพระองค์มิใช่อื่นทรงเป็นพระเป็นเจ้าเที่ยงแท้ทรงบังเกิดจากพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแท้ พระบิดาโปรดส่องสว่างข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าใจความหมายของพระวาจาในพระคัมภีร์ให้เคารพวางใจในคำสอนแห่งความจริงนี้โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสามารถแสดงออกซึ่งความเชื่อที่รับทางบรรดาประกาศกอัครสาวกซึ่งถึงพระองค์พระผู้เป็นเจ้าหนึ่งเดียวพระบิดาพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าหนึ่งเดียวขอโปรดประทานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อนมัสการพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแต่ไม่ทรงอยู่ตามลำพังผู้เดียวและประกาศความจริงนี้ต่อต้านผู้สอนผิดความเชื่อที่ปฏิเสธพระองค์ครับพี่น้อง ก็เป็นสิ่งที่นักบุญฮิลารีได้ประกาศและก็ย้ำเตือนนะครับต่อต้านแล้วก็คัดค้านกับผู้ที่ไม่เชื่อว่าพระเป็นเจ้านั้นพระองค์เป็นหนึ่งเดียวพระบิดาพระบุตรและพระจิตนะครับในท่านก็ได้ อธิบายไว้ อย่างชัดเจนถึง ชีวิต การ เป็นอยู่ของพระเป็นเจ้าซึ่งเป็น พระเตกภาพนะพระบิดาพระบุตรและพระจิตเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวแล้วก็เป็นสามพระบุคคล ท่านพยายามที่จะอธิบายให้ผู้คนหรือว่าประชาชนนั้นได้เข้าใจถึงความจริงในข้อนี้แล้วก็อธิบาย ถึงความรักของพระองค์ และแน่นอนที่สุดพี่น้องก็ในสมัยภายหลังต่อมาก็เราก็ทราบก็มีนักบุญอีกหลายๆท่านที่ได้เทศได้สอนและนักเทวศาสตร์ก็ได้พูดถึงพระเจกภาพซึ่งเราจะได้ยินได้ฟังกันต่อๆไปในภายหลังนะครับแต่วันนี้พี่น้องก็ให้เราได้มั่นใจว่าสิ่งที่นักบุญฮิลารีพระสังฆราชท่านได้อธิบายไว้แล้วตั้งแต่ต้นศตวรรษที่4นะสมัยของท่านนั้นปี300กว่าๆนั้นท่านก็ได้พูดได้เขียนหนังสือด้วยได้อธิบายถึงความเชื่อความจริงของพระเป็นเจ้าซึ่งมีพระบิดาพระบุตรและพระจิตเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวสามพระบุคคลและเป็นพระเจ้าที่ มีความสัมพันธ์กับมนุษย์ในฐานะเป็นพระผู้สร้างพระผู้ไถ่พระผู้ที่ช่วยเหลือให้มนุษย์นั้นดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวันขอให้เราได้ เจริญชีวิตของเราเหมือนกันในแต่ละวันนั้นด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันและกันในระหว่างเพื่อนพี่น้องเหมือนกับที่พระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเป็นเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวกัน และความเป็นหนึ่งเดียวกันนี้เองก็เรียกร้องในพระศาสนจักรทุกแห่งทุกหน ให้เราไม่แตกแยกให้เราได้พยายามที่จะขอพรจากพระเป็นเจ้าขอพระจิตเจ้าทรงนำชีวิตของเราให้สมัครสมานและก็อยู่ด้วยกันด้วยความเชื่อความรักและความวางใจในพระองค์ในพระเมตตาของพระองค์เสมอ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ